สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
สวัสดีค่ะ
Beauty Update
ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
เมย์คะต้องถามเมย์นิดนึงว่าในฐานะที่เมย์เป็น working woman นะคะ เป็นสาวทำงาน อย่างนี้เวลาที่เราทำงานหนักๆทำงานเครียดๆนี่มีผลต่อผิวหน้าของเราบ้างไหมคะ
อื้อหือมีแน่นอนค่ะเอ๊ะ อย่างน้อยๆเนี่ยนะคะ เราก็ไม่มีเวลาดูแลผิวพรรณค่ะ เพราะงานยุ่งนี่คะ งานแน่นงานหนัก มันก็ต้องมีแอบขี้เกียจดูแลผิวพรรณบ้าง
อืมแต่สิ่งที่เราไปเจาะใจสาวทำงานมานะคะ พบว่าสาเหตุสำคัญหลักๆเลยของการเกิดปัญหาผิวพรรณเนี่ยเกิดจากความเครียดค่ะ
อื้อหือก็เพราะว่าความเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะ เวลาทำงานเนี่ยนะคะ เราก็เลยต้องมีความละเอียดรอบคอบ จัดหนักจัดเต็มทุ่มเทสุดๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ เป็นความกดดันในการทำงานค่ะ และทำให้สาวทำงานยุคนี้เครียด
และความเครียดเนี่ยแหละค่ะส่งผลโดยตรงต่อผิวพรรณของเราอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ เพราะระบบร่างกายนะคะจะมีประสิทธิภาพน้อยลงในการส่งออกซิเจนไปทั่วร่างกายค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูไม่ชุ่มชื้นนะคะ ดูไม่มีชีวิตชีวาเสี่ยงต่อการเกิดสิวนะคะ และในระยะยาวนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยได้อีกด้วยล่ะค่ะ
อื้อหืออยากเป็น working woman ที่แบบผิวสวยเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะคะเอ๊ะ
จริงๆแล้วไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเราอยากเป็นสาวทำงานที่มีผิวพรรณสดใสนะคะ จะมีนวัตกรรมอะไรช่วยเราได้บ้าง อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ
ความสวยความงามถือเป็นปัจจัยสำคัญในการเสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีสำหรับสาวทำงานนะคะสำหรับสาวทำงานซึ่งมีตารางเวลาที่จำกัดนั้น การดูแลตัวเองอาจจะไม่เพียงพอ การดูแลตัวเองที่สำคัญประการหนึ่งคือเรื่องของการนอนพักผ่อนนะคะ ควรนอนหลับให้ได้วันละ แปด ชั่วโมง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำเยอะๆ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการขับสารพิษออกจากร่างกาย ทำให้ผิวของเราดูเปล่งปลั่งและใสจากภายในสู่ภายนอกค่ะ สำหรับนวัตกรรมที่เหมาะสำหรับสาวทำงานนะคะ Cell Therapy ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ประสานซิสเตอีนจากเซลล์สดและวิตามินซี ซึ่งช่วยฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมสภาพให้ดียิ่งขึ้น ทำให้ผิวพรรณของเรานั้นเปล่งปลั่งและนวลเนียนใสยิ่งขึ้น ทำให้ผิวของเราชุ่มชื่น เนียนนุ่มน่าสัมผัส และก็ใสด้วยค่ะสำหรับการทำ cell therapy นั้นควรจะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อประสิทธิภาพในการรักษาที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
สาวทำงานทั้งหลายอย่ามัวแต่ทำงานหนักอย่างเดียวนะคะ หันมาดูแลผิวพรรณของตัวเราเองอย่างจริงจัง ก่อนที่ผิวของเราจะเจอศึกหนักอย่างจริงๆค่ะ
ผิวสวยใบหน้าใส เสริมบุคลิกในการทำงานเป็นใบเบิกทางสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ
เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้ และถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์ อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลนะคะ
สนับสนุนโดยทุกความสวยเป็นไปได้